สวัสดีครับบ่ายสองช่วงเวลาบ่ายสองนะครับสวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ ช่วงเวลาบ่ายสอง ของวันอังคารที่7เมษายน2563นะครับช่วงนี้ก็บ่ายสองเนาะ นะครับเดี๋ยวก็ คือมันบ่ายหนึ่งแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้าบ่ายสองประมาณนั้นนะครับบ่ายหนึ่ง 46 นาทีนะครับสวัสดีครับคุณต้นสวิตนะครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ๋อ ได้บุตรหญิงหรือบุตรชายครับผมเคยทำนายเรื่องบุตรไหมทำนายผิดไหม ต้องสอบถามตัวอย่างประเด็นแรกคือผมทำนายเรื่องบุตรไหมประเด็นที่สองผมทำนายผิดไหม <laughs> นะคนเราผิดก็ตอบว่าผิดอะเนาะง่ายเนาะอะไรอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับดูแลสุขภาพนะคุณนาวารินนะครับดูแลสุขภาพนะมีคำถามก็ถามได้เนาะคนกันเองเนาะนะครับนะขอบคุณมากนะครับที่โอน เงินมาช่วยนะครับช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับขอบคุณมากนะครับ เอ๊ะทำไมผมมองไม่เห็นหมดนะFacebook ผม มองไม่เห็นหมดเท่าไหร่นะครับประมาณนั้น นะครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะที่ โอนค่าอาหารน้องหมาน้องแมวมาให้นะครับ ก็จะมีนะครับแอดมินปักหมุดเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้ ท่านใดที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะครับแอดมินอารยานะชื่ออารยาแอดมินนะเขาจะโพสต์เป็นระยะระยะนะครับ แอดมินอารยาจะโพสต์เป็นระยะปักหมุดนะครับปักหมุดให้ เพื่อที่จะให้รู้ว่ารายละเอียดตอนนี้คือเป็นช่วงที่ โควิด -19 ระบาดและก็เป็นช่วงที่เรารู้ว่า คนไทยโดยส่วนใหญ่แล้วการเงินการทองไม่ได้สวยงามแน่นะครับเราก็เลยจัดช่วงคืนกำไรให้คุณลูกดวงนะครับก็คือให้ไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับ YouTube Channel เราจะมีการบันทึกนะครับบันทึกย้อนหลังในการเช็คดวงชะตานะครับของทุกๆเกือบทุกคลิปนะเกือบทุกคลิปเอาไว้ให้ท่านดูย้อนหลังสำหรับท่านที่ตามไม่ทันและรู้ว่าวันไหนที่ดูดวงเวลาไหนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งสามารถกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ตรงนั้นแล้ว capture ไปไว้ที่เพจนะครับไปไว้ที่เพจนะตรงที่ปักหมุดไว้นะครับตรงที่ปักหมุดไว้นะตรงไหนก็ได้ที่ปักหมุดไว้ไปไว้ที่เพจเลยแล้วผมก็จะทักท้วงไปอันนั้นคือเช็คดวงในเรื่องที่ท่านอยากรู้ ลึกๆนะตรงนั้นนะครับทำบุญตามศรัทธานะอันนั้นคือโปรแต่สำหรับท่านที่ทักหลังไมค์ธรรมดาเป็นโปรปกตินะครับนะครับ นะครับ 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 คุณปลื้มครับคุณปลื้มครับช่วยพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตหนึ่งให้ด้วยนะครับทุกครั้งเช็คดวงผมนะครับผมมีครูบาอาจารย์นะครับมีครูบาอาจารย์บอกข่าวดีนะครับว่า อาจารย์ถวัลย์ดัชนีท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนานแล้วนะครับก็แล้วก็ อาจารย์ถากับอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีมีบุตรชื่อน้องดอยน้องดอยทิเบตตอนนี้น้องดอยทิเบตเนี่ยเขาทำอย่างนี้ครับเขาทำ คนไหนที่บริจาคเงินนะบริจาคเงิน 2,000 บาทให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ สามารถที่จะแคปสลิปนะฮะ สลิปนั้นแล้วก็ไปไว้ที่ sandbox ดอยทิเบตแล้วก็ให้ที่อยู่นะครับ จะมีรูปภาพ4ภาพนะรูปภาพ4ภาพ ที่มูลค่ามหาศาลนะครับนะมูลค่ามหาศาลที่เขาใช้โรงงานภาพประมาณสักขนาดเนี่ยใหญ่ใหญ่มากนะใหญ่ขนาดใหญ่ใหญ่ใหญ่นะฮะใหญ่นะฮะ4ภาพเป็นของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ4ภาพนี้ใช้พิมพ์อย่างดีนะครับพิมพ์อย่างดีนะครับซึ่งน้องดอยนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์น้องดอยยกให้กับมูลนิธิต่างๆเลยไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นความหมายคือใครที่บริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆนะฮะใครที่บริจาคให้มูลนิธิต่างๆนะครับก็เกิน 2,000 นะมูลนิธิที่ช่วยเกี่ยวกับโควิด -19 ท่านสามารถเอาสลิป 2,000 บาทไปแปะไว้ ที่ ดอยทิเบตนะดอยทิเบตนะมูลดอยทิเบตของลูกชายของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับมีมูลนิธิบ้านดำเขานะครับแล้วท่านจะได้ภาพนะฮะภาพมูลค่านะมูลค่ามหาศาลนะครับอันนี้บอกข่าวกันนะฮะบอกข่าวกันนะครับท่านที่มีจิตเมตตานะครับประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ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 บริจาคที่ไหนก็ได้นะโรงพยาบาลไหนก็ได้นะเพียงแค่เอาหลักฐานนะครับว่าเป็นบริจาคเงิน 2,000 บาทเพื่อที่จะไป ขอแลก รูปภาพกับน้องดอยทิเบตเป็นลูกชายของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี นะครับนะอันนี้ผมบอกข่าวเนาะนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะครับนะครับยิปซีคือชีวิตคุณปลื้มนะครับคุณปลื้มนะครับ วันพฤหัสที่27ตุลาคมนะครับอายุนะครับ37ใช่ไหมฮะอายุ25ปีนะครับความรู้สึกกับหนู เขารู้สึกกับหนูยังไงยังรักหนูอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าความรักมันเป็นความรักที่สำคัญมากนะครับนะครับนะครับแต่เรามีงบประมาณจำกัดเราสามารถที่จะไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งได้นะครับน้องปลื้มนะไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งแล้วแคปภาพของเพจหมอภัทรยิปซีโคราชช่อง YouTube จะนั่นนะครับไปไว้ที่เพจตรงที่เขาปักหมุดตรงไหนก็ได้ที่เขาปักหมุดไว้ แล้วมาดูดวงในเรื่องตรงนี้เจาะเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมขอตอบโดยสังเขปเนาะ นะครับ นะครับนะแล้วก็มีช่องทางบริจาคด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เนื่องจากว่าโควิดเข้ามาเป็นพิษนะครับทำให้การเช็คดวงออนไลน์ก็มีการแข่งขันสูงขึ้นเพราะว่ารู้ว่า ลูกดวงหลายๆคนนั้นลำบากกันนะครับก็เลยต้องจัดช่วงกรณีพิเศษให้นะครับตรงนั้นนะครับเช็คดวงการกุศลนะครับที่เพจ หมอภัทรยิปซีโคราชแต่ต้องกดติดตาม Subscribe กระดิ่งส่วนตรงนี้มีช่องทางบริจาคนะครับผมปักหมุดไว้ชื่อผมเองธรรมนัสธรรมวรันกรนะครับรายละเอียดนะสังเกตที่มีแอดมินชื่ออารยานะฮะแอดมินชื่ออารยาจะโพสต์ในเรื่องของรายละเอียดครับว่าทำยังไงที่เราไปเช็คดวงกันตรงนั้นนะครับ ถามว่าแฟนคนนี้คิดยังไงกับเรานะครับเด็กยก ถ้วย เด็กยกถ้วยบอกกันตรงๆง่ายๆนะครับว่า เด็กยกถ้วยนิสัยเหมือนเด็กอ่ะ มันรักง่ายก็เบื่อง่าย รักง่ายก็เบื่อง่าย ฉะนั้นถามว่าเขารักเราจริงจังจริงใจเขาคิดถึงหนูไหม ถ้าคนคิดถึงกันคิดง่ายๆฮะ คิดง่ายๆนิดเดียว ความรักเนี่ยรักแท้คิดถึงกันเนี่ยเวลารักกันเคยเจอความรักของเด็กวัยรุ่นไหมรักกันใหม่ๆเช้าบอกรักเย็นบอกรักรักค่ะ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 แต่ความรักเนี่ย มันไม่ใช่ติ๊กชิโร่ ติ๊กชิโร่ที่ชื่อเพลงรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับฉะนั้นความรักตรงนี้ไม่แน่นอนเลยของคุณปลื้มน้องปลื้มนะครับ นะมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกับน้องหมาแมวได้นะครับที่ปักหมุดที่ธรรมนัสนะครับ หรือจะมีอารยานะครับอารยาเดี๋ยวคอมเมนต์เลขที่บัญชีด้วยเนาะ นะถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวเดี๋ยวก็ทักนะแต่ถ้าเช็คดวงตรงนี้ ก็มีคำถามที่2ก็ สามารถนะครับนะฮะมีคำถามที่2ก็สามารถพิมพ์มาอีก นะครับเพียงแต่ว่าเวลาเราตั้งคำถามที่2อ่ะเราแชร์ไป2แชร์ อนุญาตให้คนละ3คำถามแต่คำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์ ปรับ Facebook ตัวเองไปสาธารณะ นะครับปรับ Facebook ตัวเองสาธารณะแชร์การแชร์ที่สาธารณะ Facebook จะไม่ถูกการปิดกั้นและก็ จะลดความเสี่ยงในเรื่องการถูกสแปม นะครับนะก็เลยบอกว่าปรับ Facebook ตัวเองสาธารณะแล้วก็แชร์หาเพื่อนเรานี่แหละครับนะคนที่เห็นก็คือเพื่อนของเพื่อนเรานะเพราะการแชร์ส่วนมากเพื่อนของเพื่อนเราจะเห็นนะครับเป็นการสร้างกุศลอีกทางหนึ่งคนที่เขาเดือดร้อนเขาก็จะเข้ามาเช็คดวงกัน ผม นะครับ ทางนิยมดวงเนี่ยผมปักหมุดนะครับนะปักหมุดของชื่อลูกสาวผมนะครับชื่ออารยาเนื่องจากว่าเจ้าของเพจที่ไลฟ์สดไม่สามารถปักหมุดได้นะครับเดี๋ยวนี้ Facebook ระบบอัลกอริทึมเขาเปลี่ยนแปลงใหม่นะฮะเวลาเราไป โพสต์ไลฟ์สดในกลุ่มต่างๆกลุ่มข้างนอกเนี่ย เจ้าของ คือตัวผมเองไม่สามารถปักหมุดได้นะครับก็ต้องให้ ลูกสาวไปผมปักหมุดได้แต่ต้องให้ลูกสาวไปคอมเมนต์แล้วผมปักหมุดขอโทษทีนะครับประมาณนั้นนะครับผมไม่สามารถปักหมุด ตัวเองได้นะครับจะต้องให้คนนอกหรือตอนนี้ก็ให้ลูกสาวชื่ออารยาไปปักหมุดไว้ที่นิยมดวงนะครับประมาณนั้นนะครับ มาต่อนะครับ ยิปซีคือชีวิตนะครับใสๆครับ ใสๆครับสิ่งที่น้องขาดไปนะครับนะผมขออนุญาตน้องเพิ่มเติมนะเปลี่ยนเติมเขียนว่า1 1นะครับยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่น เกิดวันจันทร์อังคารพุธใส่มาวันที่ใส่มาเดือนราศีปีนักษัตริย์ชวดฉลูขาลเถาะแล้วก็พศเกิดพร้อมด้วยคำถามคมๆลึกๆที่เจาะใจเราอยากรู้จริงๆแล้วจะตอบให้อย่างดีงามตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย จะดูได้ถึง3คำถามคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์ ทุกคำถามต้องทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างน้องต้นนะครับ1ยิปซีคือชีวิตต้นนะวันพฤหัสที่25นะครับน้องต้นข้างหน้าใส่เดือนมาด้วยนะครับ3 1 9แล้วก็ใส่ปีที่เกิดมาด้วยนะปีมะโรงนะครับน้องต้นนะครับ การทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับช่วงนี้โดนกดดันหนักมาก ทำให้ดีเท่าที่ทำได้ ไม่ต้องทุ่มเทสุดๆนะเราทำเท่าที่เราทำได้เราทำเท่าที่พอไหวทำให้ดีมีมาตรฐานก็พอก็ผ่านไปได้นะรู้จักคำว่า limit หรือคำว่าเติมไม่เต็มไหมอันเนี้ยหมายความว่าเราทำที่ดีแล้วเท่าที่ทำได้ก็พอนะมันพอผ่านไปพยายามใช้เหตุผลพยายามอย่าใช้อารมณ์หรือยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่ยิ้มตลอดมักจะประสบความสำเร็จมักจะคลาดแคล้วสิ่งที่ชั่วร้ายฉะนั้นทำตรงนี้แหละนะครับ ช่วยนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ในบ้านตลอดนะอยู่ในบ้านตลอดนะครับก็ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ เต็มที่ก็คือไปซื้อของเนี่ยเซเว่นใกล้ๆตรงนี้แล้วก็กลับมาไม่ออกไปไหนเลยนะตอนนี้ก็ บิลค่าใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> นะครับท่านใดที่จิตใจดีก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับช่วยสร้างกุศลร่วมกันนะครับตรงนี้นะครับ ช่องทางของผมนะผมจะโปรโมทตลอดเวลาในทางเพจนะในทางเพจคืออะไรที่ช่องทางที่โปรโมทนะครับช่องทางเพจก็คือสิ่งที่ผมโปรโมททางเพจนะครับตอนนี้ก็คือ ให้ทุกคนไปช่วยทำบุญที่มูลนิธิวัดดอนจันทร์ให้ช่วยเด็ก770ชีวิตนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งเงินนั้นให้โอนเข้าไปที่วัดดอนจันทร์โดยตรงนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะครับแต่ว่ามีช่องทางหนึ่งและช่องทางที่2ก็คือตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า นะครับว่าที่เชียงใหม่ไฟไหม้หนักมากนะครับที่เชียงใหม่ไฟไหม้หนักมากนะครับเชียงใหม่ไฟไหม้หนักมากสามารถบริจาคได้นะเข้าไปที่เพจผมนะฮะหมอภัทรยิปซีโคราชนะจะมีช่องทางบริจาคทั้งวัดดอนจันทร์ทั้ง ทางเชียงใหม่นะครับส่วนท่านใดอยากจะเช็คดวงการกุศลกับผมนะครับให้ท่านกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ที่ผมไลฟ์สดอยู่มีการบันทึกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแล้วก็ แคปนะฮะ แคปภาพไปไว้ที่เพจผมนะทำบุญตามศรัทธานะสำหรับคนที่เดือดร้อนเรื่องโควิดนะครับเช็คดวงกับผมนะครับเวลาพิมพ์นะครับ คำถามที่1ก็1 มีคำว่ายิปซีคือชีวิตเคารพครูบาอาจารย์ผมนะคืออาจารย์ถวันอาจารย์ถาสองท่านนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ1ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่น วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะ1ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะแล้วตั้งคำถามให้ชัดเจนอย่าถามว่าไพ่อยากบอกอะไรนะครับ เราอยากรู้เรื่องอะไรถามนะครับ จะตอบคำถามว่าไพ่อยากบอกอะไรก็ต่อเมื่อ ท่านถามคำถามให้ชัดเจนดีกว่านะครับอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะเพราะว่าถือว่า ท่านไม่ได้ให้ความจริงใจในการถามตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ยิปซีคือชีวิตนะครับ1นะครับใส่เลข1มาด้วยน้อยใส่นะ1ยิปซีคือชีวิต2กุมภาพันธ์นะครับวันที่เกิดหนูลืมใส่มานะครับ2กุมภาพันธ์2540ปีฉลูนะครับ2กุมภาพันธ์คือราศีมังกรหนูต้องใส่วันเกิดมาด้วยนะครับความรักคนที่คบอยู่จะไปกันรอดไหมนะครับให้ขึ้น The Fool ไม่รอดครับ The Fool ไม่รอดยกเว้นแต่ว่าคนที่เรารักเราชอบนั้น เป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขายเพชรพลอยอัญมณี ค้าขายเพชรพลอยอัญมณีหรือ เขาออกทุนให้เราเปิดร้านเสริมสวยใหญ่ๆหรือเขาให้เรามีส่วนร่วมในการทำธุรกิจผับบาร์แต่ช่วงนี้มันปิดไงผับบาร์มันปิดกิจการต่างๆมันปิดหมดอย่างนี้บอกไว้ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าหลายคนต้องหรือมีขนาดความเสี่ยงเขาเรียกว่าพวกประเภทว่ารักจริงหวังจอกไข่แดงแล้วก็ทิ้งไป นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คือเหมือนจะรักจริงไงแต่ว่าจริงไม่รักจริงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับขอบคุณครับขอบคุณขาได้นะครับ1คำถาม1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นะครับพิมพ์นะครับผมบอกแล้วครับกฎกติกาง่ายๆนะครับคำถามที่1ก็คือ1ตามด้วยคาถาผมนะยิปซีคือชีวิตเพื่อความแม่นยำนะ1คาถาผมยิปซีคือชีวิตนะครับยิปซีคือชีวิต Tarot นะ Tarot of Life ภาษาอังกฤษคือ Tarot of Life นะตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน นะครับคำถามที่2ก็แชร์ไป2แชร์แล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นเกิดวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์มาวันที่มาเดือนเกิดราศีเกิดปีนักษัตริย์พร้อมพศเกิดพร้อมกับคำถามที่คมคมชัดๆลึกๆคำถามที่ท่านต้องการอยากรู้จริงๆจะตอบให้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามกี่ได้คำถามผมบอกแล้วครับว่าถามได้ถึง3คำถามกดแชร์ออกไปนะเข้ามาแล้วกดแชร์ไปครับนะครับกดแชร์ออกไปนะครับนะปรับ Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะกับแชร์ไปการแชร์คือการสร้างกุศลคนอื่นสามารถมาดูดวงผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เป็นการสร้างกุศลด้วยกันเพราะการแชร์คือการให้นะท่านก็ถือว่าเป็นทำบุญส่วนหนึ่งในการให้นะท่านใดที่โอนเงินมาช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวแล้วสามารถฝากสลิปไว้ที่เพจนะครับประมาณนั้นครับ นะครับเพราะผมต้องสวดมนต์นะครับสวดมนต์หนาขนาดเนี้ยบทสวดมนต์นะผมยังท่องไม่หมดเลยนะครับบทสวดมนต์นะเพราะเป็นบทสวดมนต์ที่เขาเรียกว่า รัตนะแปลว่าสามนะรัตนปริตนะฮะผมยังท่องไม่หมดนะฮะ ไอตัวสวดมนต์ตรงนี้ผมได้มาจากตอนงานของที่สูญเสีย30 กว่าท่านนะของโคราชนะที่เทอร์มินอลโคราชนะอันนี้บทสวดมนต์ที่ดีมาก นะ แอมจ้านะครับยิปซีคือชีวิตน้องแอมแสนสวยนะครับ The Fool นะครับวันศุกร์ที่ 14 01 2543 ปีเถาะ แชร์แล้วค่ะ ขอโทษทีนะเรียกชื่อน้องผิดไปนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษนะครับชื่อน้องแอมนะอายุ 20 ปีพ่อของลูกจะกลับมาไหมคะ หรือเขามีมือที่3แล้ว นะครับ จริงๆเขามีมือที่3ไหมคะ เขานอกใจไหมคะผมจะไม่ตอบนะเพราะว่าเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากแล้วบางทีเพื่อนของแฟนเรามาฟังมันจะเป็นความเสี่ยงสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวให้อารยานะครับ พิมพ์ทั้งนิยมดวงแล้วก็พิมพ์ทั้งทางเพจนะครับท่านใดที่อยากร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะอารยาพิมพ์มาด้วยนะถ้าเห็นชื่ออารยาสามารถที่ร่วมบริจาคได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้องแอมนะครับสิ่งที่มองเห็นนะไอ้เรื่องกรณีเนี่ยถามว่าแฟนมีคนผู้อื่นไหมผมขอสงวนสิทธิ์ไม่ตอบหน้าไมค์หลังไมค์มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับนั่นคือที่บอกไว้ประหยัดสุดคือคำถามละ39 บาทนะครับผมตอบหน้าไมค์ตรงนี้นะครับถามว่าพ่อของลูกจะกลับมาไหมเขายังขาดซึ่งแล้วความรับผิดชอบ เขา มีโอกาสไหมตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับเขายังสเปะสปะอยู่แต่แนวโน้มในอนาคตถ้าเขาคิดได้เขาอาจจะมาช่วยเหลือส่งเสริมบุตรเราบ้างนะครับแต่ตอนนี้คือยังขาดความรับผิดชอบนะคือกำลังทุ่มเทไปให้กับบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เขารักและชอบอยู่ ในอีกทางหนึ่ง นะในอีกทางหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับ วิธีการนะดูดวงที่ผมถูกต้องที่ผมนะครับเดี๋ยวอารยาพิมพ์ไปด้วยนะครับอารยาพิมพ์วิธีการดูดวงที่ช่องนิยมดวงให้ด้วยนะครับวิธีการดูดวงที่ถูกต้องนะต้องพิมพ์อย่างนี้ครับนะครับ คำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์ยกตัวอย่างเช่นคำถามที่1 1ยิปซีคือชีวิต ชื่อเล่นชื่ออารยานะครับอารยาเกิดวันอังคารที่3มีนาราศีกุมนะครับราศีกุม2547 ปีวอก คำถามคือความรักกับคนที่คบอยู่จะไปกันรอดไหมนะครับตอนนี้อยู่ในฐานะที่ยังรักปักใจอย่างเงี้ยรักปักใจนะครับเรียกว่ารักปักใจแต่ว่าแนวโน้มในอนาคตคือความไม่แน่นอนเพราะไม้เนี่ยมันเป็นไม้แค่ มันบอกว่า ถ้าต่างคนต่างมีสิ่งที่มีค่าด้วยกันต่างคนต่างสร้างคุณค่าด้วยกันสร้างสรรค์ด้วยกันมันก็ยังประคองความรักไว้ได้แต่ไม้เอียงเนี่ยถ้าต่างใดถ้ามีมุมแตกต่างมันมีสิ่งที่ดีกว่าก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของความรักอันนี้ผมยกตัวอย่างในการตอบนะ อ่ะ นะครับมาดูทางช่องของนิยมดวงเป็นยังไงบ้างครับ นิยมดวงผมขออนุญาตนะฮะทำการกดกติกานะครับนะผมถ้าท่านใดที่ไม่ทำตามกฎกติกาของผมขอข้ามไปก่อนนะครับ ผมแค่กดถูกใจแล้วผมข้ามไปก่อนนะครับ เพราะผมคุยไลฟ์สดแล้วนะครับ คุณหงครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับอันนี้อนุโลมให้คุณหงนะครับเพราะคุณหงยังใส่วันที่5 0142 ปีเถาะมาให้ผมนะข้างหน้านะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต1นะคำถามที่1นะเพราะว่า ถามได้ถึง3คำถามนะคุณหงนะครับ เมื่อไหร่จะมีกินมีใช้ช่วงนี้ดวงไม่ดีไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่เราดวงไม่ดี ช่วงนี้มีโควิด -19 มานะฮะเราต้องปรับตัวเอง ตามสภาพ ช่วงนี้มันมีโรคระบาดเข้ามา พอมีโรคระบาดเข้ามาเนี่ย ชีวิตคนส่วนใหญ่ คนประเทศไทยเนี่ยมี 100% 3% คือคนรวย 17% คือคนชั้นกลาง 80% คือคนจน เข้าใจไหม ฉะนั้น ไอ้คนจนเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วปากกัดตีนถีบทุกคนช่วงโควิด -19 มีมาตรการเคอร์ฟิวซึ่งมีแนวโน้มอาจจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มเวลาขยายเวลาเพิ่มอีกก็ได้ เพื่อป้องกันตรงนี้ฉะนั้น สิ่งที่เราต้องอยู่กับมันได้คือการปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ ใช้จ่ายอยากกินอะไรฟุ้งเฟ้อต้อง save ตัวเอง ผมเห็นหลายครอบครัวนะ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ บริจาคเงินให้500 บาท อยู่ได้3 วัน เพราะว่าครอบครัวเขามีหลายคน แต่สำหรับคนที่อยู่แบบครอบครัวเล็กๆเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมว่าจริงๆถ้าใช้จ่ายแบบประหยัดนะวันหนึ่งคุณ 50-60 บาทคุณได้แน่นอน ในช่วงที่เขาบอกว่าจำกัดอะไรเงี้ย นะครับผมบอกว่าปรับตัวดีกว่าครับปรับตัวฮะถ้าเราปรับตัวนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวเราจะอยู่ไม่ได้นะครับในช่วงนี้มันจะแย่ลงกว่าเก่าอย่าไปคาดหวัง ในน้ำบ่อหน้าหรือรัฐบาลตอนนี้เราต้อง save ตัวเองเพราะว่าไพ่ขึ้นดาบ นะครับ รัฐบาลหน้าก็พยายามเลือกพรรคที่มันมีวิสัยทัศน์นะครับนะพยายามเลือกพรรคมีวิสัยทัศน์หรือคนที่ทำประสบความสำเร็จนะครับ นะอย่าเลือกอะไรที่มัน กินเงินประชาชนแล้ว ปล้นอำนาจมานะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จผมบอกทุกคนนะ พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตนะครับ ยิปซีคือชีวิต1นะครับ2 สิงหา 2528 ปีฉลูวันศุกร์นะครับจะหมดหนี้หมดสินเมื่อไหร่ครับ นะครับ ปรับตัวฮะ ยากที่การหมดหนี้สินแต่ไม่ใช่ว่าหมดไปปรับตัวนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับปรับตัวฮะตัวเราต้อง save ตัวเราต้องรู้ตัวเราเองว่า โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ถูกมากเครื่อง 2,000 ก็ใช้ได้ นะผมว่าเรามีศักยภาพในการราคาซื้อโทรศัพท์ในราคาที่ถูกได้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะทุกอย่างต้องปรับตัวไอ้สิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็น ลดลงมาให้หมดบัตรเครดิตอะไรไม่จำเป็นก็ลบทิ้งมันไป พยายามทำนิติกรรมอะไรให้เป็นในลักษณะที่ safe ถ้ามีบัตร ATM ก็มีใบเดียวพอ นิติกรรมต่างๆผ่านธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็พอนะครับเราต้องปรับตัวทุกอย่างครับนี่ฮะถึงจะอยู่ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าดวงอย่างเงี้ยอย่างดวงอย่างคุณน้องเมื่อกี้ น้องกฤษเนี่ยน้องกฤษใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะน้องกฤษกรเนี่ย ดวงอย่างเงี้ยหัดถ้าเป็นคนพุทธนะพุทธหรือพราหมณ์ พยายามสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ 3-5 นาทีทุกวันนะครับแล้วมันจะ มี skill ในเรื่องของสติและความคิดและจะมีช่องทางออกตลอดเวลา ครับกดไลค์กดแชร์ครับผมครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เมื่อวานบอกจะเข้ามาทักทายนะเข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไปเลยนะคุณน้องสาวแสนสวยนะ ครับ ใสๆพอหมอภัทร ใสๆจ้ะนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีจ้ะนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ หนึ่งคำถามหนึ่งแชร์นะครับ นะครับ การแชร์คือการสร้างกุศลนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ ยิปซีคือชีวิตนะครับ1ยิปซีคือชีวิตนะ4 กุมภาพันธ์ 2543 เกิดวันพุธนะครับ ปีมะโรงนะครับปีมะโรงนะแฟนที่คบกันอยู่เลิกกันไปจริงไหมจะต้องทำตัวอย่างไรคะ เด็กยกไม้ครับไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย เด็กยกไม้คือเขาไปหาสิ่งอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้ว นะครับ เราก็ติดต่อสื่อสารปกติทักทายเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรกันแต่ถ้าคิดจะ คาดหวังว่าเขาจะกลับมาหาเรา อย่าคาดหวัง เพราะว่า ตก43ตกเลข7ในช่วงนี้เขาเรียกว่าการเสียสละ นะครับ รหัสเลขเรานะครับมี7 2ตัวนะฮะ ฉะนั้นนะฮะ เรื่องของความรักอย่าไปยึดติด จงสร้างตัวเองให้มีคุณค่าก่อน นี่ดีฮะขออนุญาตนะถามว่าทำไมผมอมลูกอมเพราะผมเจ็บคอเพราะว่าเมื่อวานผมไลฟ์สดเกือบ3 ชั่วโมงนะครับช่วงตี 4นะ ฮะ ผมไลฟ์สดเช็คดวง3 ชั่วโมง ครับกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปครับเช็คดวงส่วนตัวง่ายๆนะครับท่าน capture นะช่อง YouTube Channel ผมนะ capture ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะแล้วท่านเอาภาพไปไว้ที่เพจผมนะตรงที่ผมปักหมุดตรงไหนที่ผมปักหมุดท่านไปวางไว้เลย แล้วเช็คดวงทำบุญการกุศลนะสุดแม่นยำสุดปังไม่ต้องไปหาหมออื่นเลยนะครับส่วนช่องทางบริจาคนะครับช่วยค่าอินเทอร์เน็ตนะก็ช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวผมหลายชีวิตนะปักหมุดไว้ข้างล่างสร้างกุศลร่วมกันนะฮะ นะชีวิตความรักจะได้มีความสุขมีความสมบัตินะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ครับแล้วคำถามที่2ถามได้สินะหน้าใหม่ก็คำถามที่2ถามได้นะครับถึงจะดูดวงการกุศลไม่ใช่ผมเป็นคนขี้รำคาญนะเพียงแต่ทำตามกฎกติกานะแชร์ไป2ครั้งคำถามที่2แชร์ไป2ครั้งแชร์ปรับ Facebook ตัวเองสาธารณะนะปรับ Facebook เป็นสาธารณะแล้วแชร์ไป2ครั้งที่ Facebook ตัวเองก็ได้แล้วก็พิมพ์ว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยวันที่เกิดเกิดวันอังคารก็ใส่วันอังคารวันที่เกิด นะครับเดือนเกิดราศีเกิดปีลัคนาราศีและปีนักษัตริย์เขาคำถามที่คมชัดลึก นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับท่านก็แค่แชร์ไปเพราะยังมีคนอื่นอีกเดือดร้อนอีกเยอะแยะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ จ้าว่าไงจ้า ที่รัก หมาดำเฉาก๊วยแหมครั้งที่แล้วหมอว่าลงไปรอเราจะดูดวงกับหมอนะแล้วหนูก็หายไปเลยอ่ะคนแหมคนน่ารัก ปล่อยให้หมอรอเก้อเลยเห็นไหมล่ะ <laughs> ที่บอกจะเช็คดวงกับหมอน่ะ ไม่ต้องรอนะครับน้องสุนะครับพยายามติดต่อสื่อสารเขาได้แต่ไม่ต้องรอคอยนะอย่าไปคาดหวังเรื่องของความรักนี้นะครับขออนุญาตลงนะครับ chapter แรกของช่วงบ่ายนะครับของ YouTube Channel เดี๋ยวขึ้น chapter ที่2นะครับ